สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรกรฟาร์มครับ ดำเนินรายการโดยลุงทิพย์ วันนี้ก็จะพามาชมครับ ผลสุกของ พีนัทมัตเตอร์ครับสายพันธุ์ออสเตรเลียครับเชิญรับชมเลยครับ ผลสุกเพิ่นเต็มที่ก็สิเป็นสีแดงครับ ถ้า ใกล้จะสุกก็เป็นสีออกส้มๆครับ ผมใช้เวลาปลูก จนเพิ่น เมื่อเพิ่นติดลูกนี่ก็ประมาณปีกว่าครับ ปลูกง่ายโตเร็วครับ ผลเพิ่นก็สิสวยครับ รสชาติเพิ่นก็แซ่บครับ ผมผมชิมเบิ่งก็คืออ่า คล้ายๆแยมครับคล้ายๆแยมเนยถั่วเพิ่นว่า หรืออีกชื่อหนึ่งเพิ่นว่า ชื่อของเพิ่นคือต้นเนยถั่วครับผลเนยถั่ว ผมก็จะใช้ไม้ค้ำครับ ลักษณะของต้นเพิ่นก็จะเป็นเรียวๆครับ ถ้าบ่ค้ำเพิ่นก็จะ เอนลงมาครับ คือบ่บ่ค่อยแน่นครับ ก็เลย ใช้ไม้ค้ำไว้ ผลเพิ่นใกล้จะสุกนะครับ ผมใส่ไม้ค้ำไว้ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ